พระราชประวัติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ทรงเป็นพระราชธิดาพระองค์โตในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กับพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธานารีนาถ ทั้งทรงเป็นพระราชนัดดาพระองค์แรก ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ประสูติเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม พุทธศักราช 2521 ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต ทรงศึกษาที่โรงเรียนราชินีในระดับอนุบาลจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากนั้นได้เสด็จไปทรงศึกษาณโรงเรียนฮอตฟิลด์สหราชอาณาจักร ก่อนกลับมาทรงศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ที่โรงเรียนจิตรลดา ในระดับอุดมศึกษาทรงสำเร็จการศึกษาปริญญานิติศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วยคะแนนเกียรตินิยมอันดับ 2 และปริญญารัฐศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชด้วยคะแนนเกียรตินิยมอันดับ 1 ในปีเดียวกัน พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงศึกษาต่อณมหาวิทยาลัยคอร์เนลประเทศสหรัฐอเมริกา และทรงศึกษากฎหมายที่สำนักอบรมศึกษากฎหมายแห่งนิติบัณฑิตสภาที่ประเทศไทยควบคู่กันไปด้วยทำให้ทรงสำเร็จการศึกษาทั้งดุษฎีบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยคอร์เนลประเทศสหรัฐอเมริกา และทรงเป็นเนติบัณฑิตไทยพร้อมกันในปีพุทธศักราช 2548 เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมประกาศสถาปนาพระฐานันดรศักดิ์และเฉลิมพระนามขึ้นเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีและเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2562 ทรงได้รับประกาศสถาปนาขึ้นเป็นเจ้าฟ้าต่างกรมฝ่ายในมีพระนามว่าสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาทรงมีพระจริยวัตรอันงดงามเปี่ยมด้วยพระเมตตาและพระกรุณาทรงตั้งพระราชฤทัยมุ่งมั่นในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่อาณาประชาราษฎร์ก่อให้เกิดประโยชน์แก่สังคมไทยมานานนับ10 ปี ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่อความผาสุกอาณาประชาราษฎร์ได้แก่ทรงเป็นประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากจากสภากาชาดไทยในการสนับสนุนและเชื่อมโยงให้ภาครัฐและเอกชนมาร่วมกันเกื้อหนุนให้ประชาชนช่วยเหลือซึ่งกันและกันมูลนิธินภาในพระดำริที่เน้นช่วยเหลือและให้โอกาสทางอาชีพกลุ่มผู้ด้อยโอกาสอันเกิดจากผลที่ได้รับทางกฎหมายและด้านสังคม พระองค์ทรงได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้มีพระยศทางทหารเป็นพลเอกหญิงและทรงดำรงตำแหน่งเสนาธิการกองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์เมื่อเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช 2564 เมื่อวันที่ 7 เมษายน 2565 สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดสกลนคร โดยเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร วัดป่าโสธิผล อำเภอพันนานิคม จังหวัดสกลนคร พระตำหนักภูพานราชนิเวศ อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร ศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพบ้านกุดนาขาม อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร และเสด็จพระราชดำเนินไปยังอุทยานหนองหานเฉลิมพระเกียรติ อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร เมื่อวันที่ 17 กันยายน 2565 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา เสด็จแทนพระองค์ พระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปีการศึกษา 2560 ถึง 2562 ณ หอประชุมมหาวชิราลงกรณ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดสกลนคร ด้วยทรงสืบสานพระราชปณิธาน พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ ด้วยความวิริยะอุตสาหะ มุ่งมั่น ตั้งใจ เพื่อประเทศชาติ ให้มีความเจริญก้าวหน้ามั่นคง และเพื่อประชาชนชาวไทย ได้มีความสุข มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน